ครับ ปีนี้ครับ กะพานะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งสวนของตาควรครับ ซึ่งมื้อนี้สิบ่ถ่ายคลิปบักนาวครับพี่น้อง เพราะว่าบักนาวเกิดดีอยู่แล้วครับ เกิดดีอยู่แล้ว แล้วก็ขายได้เงินตลอดครับ บักนาวของพ่อใหญ่ มีบักนาวอยู่แผงนี้ครับพี่น้อง แล้วก็อีกแผงหนึ่ง หลายต้นครับ ครับ นี่คือเพิ่นเป็นสวนใหญ่แล้วพี่น้องครับ บ่อึดอยู่อึดกินครับ แล้วก็ได้ขายแล้วครับพี่น้อง ซุมหล่นอยู่เดี๋ยวก็เก็บเอาครับพี่น้อง มื้อนี้มายามพ่อใหญ่ควรนะครับ หมู่ที่ 15 บ้านจอมศรีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมนะครับ ซึ่งเพิ่นปลูกไว้นำสวนนะครับ ได้ 3 ปี ปลูกไว้ได้ 3 ปีครับพี่น้อง ปีนี้ออกหน่วยกันหลายเลยครับ ที่ต้นต่ำ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นตัดกิ่งเขาออกตลอดนะครับ ปีนี้เกิดหน่วยเกิดทุกช่อเลยพี่น้อง นี่แต่ช่อใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือห่อไว้ มันแดดฮ้อนนะครับ เพิ่นต้องห่อไว้ นี่คืออินทผลัมนะครับ ปี 2567 นี่ออกทุกต้น ปีกายนี่ออกสองต้นพี่น้อง ปีนี้ออกทุกต้นนะครับ นี่คือสวนตาควรนะครับ หรือว่าฟาร์มตาควรจอมศรีครับพี่น้อง นี่ปลูกหยังเป็นหมดครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในนี่มีแต่ฝุ่นครับ เพิ่นเลี้ยงงัวหลายนะครับพี่น้อง คอกงัวครับ น้ำฝุ่นน้ำหยังนี่ไหลลงมาพี่น้อง ปลูกระยะห่างออกมาจากคอกงัวจักหน่อยนี่ เกิดหน่วยเกิดผลดีขนาดเลยครับ นี่ครับ เกษตรกรต้องแบบนี้ครับ ต้อง คันเลี้ยงงัวแล้วต้องมีต้นไม้เสริมครับพี่น้อง เพื่อเป็นร่มเงานะครับ อันดับแรกเลย ต่อมาก็คือ เพื่อได้ผลผลิต ได้หมากได้ผลของเขานะครับ ได้อยู่ได้กิน ได้ขาย อินทผลัมอันนี้ออกสองช่อครับต้นนี้นะครับ ทางนี้ออก นับแล้วต้นนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดช่อเลยพี่น้อง เจ็ดแปดพวงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ
เจ็ดแปดทลาย
ใส่พ่อใหญ่ ใส่ตอนไว้ โอ้ นั่นบ่
ได้ตีละอินทผลัมเขามาตอนให้แล้ว
เอ้า
ได้แล้วเนาะ
โอ้ พี่น้องครับ มาเบิ่งการตอนของอินทผลัมนะครับ นี่คือพ่อใหญ่เพิ่นให้ ผู้ใดมาตอนให้พ่อใหญ่ นี่ครับ เพิ่นให้คนที่มีความรู้ในการตอนอินทผลัมพี่น้อง ตอนได้สองต้นยาวแล้ว กำลังติดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งครับวิธีการตอนเพิ่นว่าจั่งใดนะครับ เพิ่นตัดเอาจากไสไปตอนพ่อ ฮะ เพิ่นตัดเอาจากไสไปตอน
นี่เด้ มาเบิ่งนี่
ไส ครับ
พอเฮาตอนแล้วก็ใส่ปูนขาว
ช่อแบบนี้สิตอนได้
ใส่ช่อแบบใด
นี่ นี่
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง การตอนของช่อนี่นะครับ
ต้นนั้นก็ได้
นี่เพิ่นต้องเอาช่อแบบนี้พี่น้องออกตอนนะครับ นี่พี่น้องเห็นเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิตอนอีกสองช่อนี่นะครับ นี่ครับ ออกหน่วยทุกต้นครับพี่น้อง ต้นนี้มีสามพวงใหญ่เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง มีบักม่วง บักมี่ แซมอยู่เบิดเลยครับพี่น้อง
สับแล้ว มันเขา
แบบนี้
สับแล้วมีน้ำยา
ถ้ามีน้ำยาเร่งราก
อ๋อ อันนี้ก็คือเอาไปตอนได้เป็นบ่พ่อนี่หน่วยช่อนี่
ได้ตอนที่นั่น
นี่พี่น้อง ช่อแบบนี้คือตอนได้ครับ เขาเอิ้นว่า คันแม่นข่าก็แม่นหน่อเนาะ คันแม่นข่าเขาเอิ้นหน่อนะครับ นี่เอาไปช่อได้ครับ
ใส่เหล็ก
อันนี้ก็ออก
สับ สับ
ป๊าด อันนี้ต้นนี้ต้นน้อยๆขึ้นหลายช่อแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันบ่สมบูรณ์ปานใดตัวปี คือมันแล้ง
มันแล้ง มันแดดฮ้อนเกินแม่นบ่
มันฮ้อน เห็นบ่หน่วยมันบ่งาม
ครับพี่น้อง
เขาห่อบ่ทันเบิดอยู่นี่
เริ่มมีหน่วยมีหยังหลายแล้วครับ ที่การห่อไว้เป็นสิใส่กับถุง ถุงกระดาษ ถุงปูนห่อนะครับ ห่อกันแดดซื่อๆ มันบ่พอ
แม่น แม่น กันแดด
นี่ครับ
ลวก
อ่ะ พี่น้องมาเบิ่ง นี่ ช่อนี้หันหน้ามาทางทิศตะวันตกครับ แดดตอนบ่ายมันแฮงพี่น้องนะครับ มันก็เลยห่อดีๆ นะครับพี่น้อง นี่การปลูกอินทผลัม เราต้องเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นหลุมอยู่หลายๆ หลุมนี่แต่งไว้นี่ปลูกหยังนี่
สิปลูกบักเขียบ
อันนี้สิปลูกบักเขียบ โอ้
ปลูกไม้ซ้อนไว้ เอาฝุ่นใส่ไว้
เออ
สวนพุ่นเนี่ยเนาะ
การเตรียมหลุมก็คือบ่อขึ้นธรรมดานี่บ่
เออ ปลูกน้อยหนา เฮาก้นลงไป เฮาก็
โอ้ ก้น
เอาฝุ่นใส่ ฝุ่นใส่ไว้
โอ้ ก้นลงเลิกปานใด ประมาณเลิกปานใด
50 เซน
50 เซน ก้นลงไป 50 เซน บัดนี้ก็คนปูนใส่ดินบ่
เออ นี่ใส่
คนใส่กับดินธรรมดานี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ เตรียมดินไว้
ใส่ก้นให้เบิ่ง
นี่พ่อใหญ่เตรียมดินไว้ครับพี่น้อง อันนี้ปลูกเองหรือมันจ้างสาวๆ มาปลูกให้หรือจั่งใด นี่ก้น
ปลูกเองเลยนะ
เฮ็ดเองเลย โอ้ พี่น้อง
สาวเขาจ้างมาว่าดอก คันบ่จ้างได้อื่น
<laughs> เว้าไปนี่ก็ได้ เอาพี่น้องครับ หมากนาว มาเบิ่งหมากนาวพ่อใหญ่พี่น้อง พี่ แต่ละช่อพ่อใหญ่เบิ่งเอา ครับ นี่ แต่ละช่อของหมากนาว ปีนี้ออกดกขนาดนะครับ เป็นสวนผู้ใหญ่โตดก็ได้พี่น้อง กันพ่อแม่พี่น้องมาครับ เอา ผมสิพามาเบิ่งการเตรียมดินของพ่อใหญ่ โอ้ ใส่ฝุ่น
พ่อฝนมาเฮาก็บ่
ครับ
มาเฮาก็คนลงนี่แม่นบ่
ครับ
โอ้ ใส่ฝุ่นเตรียมกับดินธรรมดานี่เนาะพ่อใหญ่ ดินที่ก้นออกจากบ่อมันนี่
ก็อยู่นี่ล่ะ ส้นใส่กันนี่
เออ ดินจากหลุมพี่น้อง เพิ่นก็เอาขี้ควายขี้งัวมาใส่ คนๆ เข้ากัน นี่ครับพี่น้อง มีแต่ฝุ่นเด้ โอ้ มีแต่ฝุ่นไว้นี่ การปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมดาเฮานี่จะมันดีเว้ยครับ ต้นไม้ ครับ ดีกว่าซุอย่างเนาะพ่อใหญ่นะ
แม่บั้งไฟมาเด้อ บั้งไฟมาเล่นอยู่บ้านเด้อ
อินทผลัมนี่มีจักต้นปีนี่
ว่าเขามักแนวนั้น
พ่อใหญ่ มีจักต้นทั้งหมดอินทผลัม มีสี่ อันนี้ปลูกลองเบิ่งซื่อๆ บ่นี่
ทดลองเบิ่ง
ทดลอง
ต้นละมัน 10,000 ต้นนี่
สี่ต้นนี่ 10,000
เออ ซื้อมันเขา
โอ้ บ่เป็นธรรมดาต้นนี่ สี่ต้นนี่ 10,000 พี่น้อง เป็นต้นที่เขาเพาะเลี้ยงไว้ให้แล้วแม่นบ่
ตอนนั้นมันก็นั่น เพราะมัน ออกฮากมันก็บ่ลงหลุมไว้
อ๋อ ลง
ปีกายนี่ โอ้ย ผู้ใดกินก็แซ่บของมันบ่แม่นให้สิบปีกาย
ครับ อ๋อ ตอนบ่ทันออกหลายทุกต้นจังซี่
ปีกายมันมีประมาณเจ็ดแปดพวง
อ๋อ ครับ ครับ
สองต้นน่ะ
เห็นแม่โตดลง
ปีนี้ออกหลายบ่ปีนี้
เฟซลงไลน์
ออกหลาย ต้นบ่เป็นกระ
ครับ
มันบ่เป็นจังซี่ ปีกายมันเห็นนั่นปีนี้มันแดด เบิ่งแต่บักม่วงบักนาวเป็นหยัง
แม่นๆ ครับ แม่น บักนาวก็โลนหลาย
ปีนี้แล้งคัก
แล้ง
ฮ้อนคักพร้อม
มันฮ้อน
โอ้ย
ธรรมชาติมันบ่คือเก่าเด้ เฮาต้องรู้ทันธรรมชาติเด้
โซลาร์เซลล์มัน
ครับ
ไหลตลอดนี่
โอ้ ครับ
แต่มันใช้ก็จะมาคนนี่ใช้โซลาร์เซลล์
ต่อไปสิเฮ็ดโซลาร์เซลล์อยู่บ่ติ
เฮ็ด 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 เฮ็ด
พอประหยัดทุน
เอารถมาขึ้นเหล็ก
อ่ะ ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมสวนตาควร หรือว่าสวนผู้ใหญ่บ้านโตดนะครับ ครับ พี่น้องเข้ามานี่ พี่น้องบ่ได้ไปไสดอก พี่น้องอยากเบิ่งบักม่วงบักมี่ โอ้ย มีเบิดซุอย่างซุแนวครับ
เบิ่งแต่บักลำไยยัง
ครับ เอ้า ปีเนี้ย พี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยววิธีการปลูกมาถามพ่อใหญ่โลดเด้อ แม่นบ่ ปลูกต่างๆ ครับ ก็ขอขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอสวัสดีครับ